พี่แหละทำเอง
แล้วเวลามันนี่มันยังไงติดยังไง
อ๋อติดนี่นะนี่
ก็ติดได้ยังไง
มันรูดออกได้
อ๋อ
ไปไหนเนี่ยวันนี้
อะ
ไปไหน
ไม้บ้อ
เอา นี่ครับ
สลุยสัน
เฮ้ย
ไอตัวลิงไอเขากลิ้ง
มันติดตรงไหนได้โต
เออก็ดูนั่นแหละ
ดูน้องนนท์ เอาสติ๊กเกอร์ไปแปะครับ โอ้ข้างล่างนั่นนะ
ให้จะตาย
มันติดตรงนู้น
ไหน
ตรงหัวรถได้ไหมโอ้เขามองไม่เห็นอีก
มองกระจก
โอ้มา รถ นี่ติดตรงนี้นี่
เอ้ย
นี่นนท์ พอดีไหม
ไหน
ตรงเนี้ย
เออเนาะ
เออ
นี่วะ
นั่นแหละ
ไม่มองกระจก
ฮะ
มองกระจก หาข้างหลังเลยไหม
แกะนี่ออก โอ้สติ๊กเกอร์นั่นนี่
หาอะไรมาเช็ด
มีสติ๊กเกอร์อยู่
ฮะ
มีสติ๊กเกอร์อยู่ตัวนี้
สติ๊กเกอร์อะไร
เนี่ย
เป็นไร
มันจะลอกไหม
โอ้ไม่ลอกเหรอ
เอาออกเลยเนี่ย อันนี้ของใคร ตัวโกงนี่
ออกเลย
โอ้ไม่ได้
ลูกพี่ไง
ทับ <laughs> อันนั้น
ห้ามชนนะครับฝาท้ายมีมูลค่าเยอะ
โอ้โหนี่ครับ พอดีไหมเนี่ยที่เช็ดนี่มันยาวเลย วัดดูก่อนนะ อู้ ยาวเฟ้ยเลยไหม โอ้ ทับ ทับ
เด่นไหม
เด่นเลย เด่นกว่าสติ๊กเกอร์คนอื่นอีกอ่ะ นี่
ชูลูกอีสานเป็นโค้ช
นี่ นี่ครับ
เออ
ยังเด่นน่ะ
อย่าติอย่าตบ ทุกทีมงานครับ
แต่ตัวนี้มันจะสะท้อนแสงนะนี่ตัวนี้เหมือนกัน
เออ
สติ๊กเกอร์ทับแทม
นี่ก็
ใช่ไหม
ถ้าใส่ตู้ทึบมันติดได้เยอะเลยแหละ ต้องใส่ตู้ทึบ
เต็มแล้วนี่สติ๊กเกอร์รถพี่
นี่เหรอตรงนี้
<laughs> ไปแล้วครับเราต้อง เอาลงนนท์
ฮะ
เอารถกระบะลงอ่ะ
ลงทำไม ไม่
ฮะ
ไป
จะไปแล้วบ่
ไปไหน
ตัวนี้ก็ผมสั่งมาแค่15 แผ่นนะครับเกือบหมดแล้วเหลือ เก็บไว้ให้ทางบ้าน3 แผ่น หมดเกลี้ยงแล้ว
ทางนี้กูอะไร
คน
ทางนี้
แพงนี่
เดี๋ยวผมจะทำเลย จะทำยังไงอะไรไม่ทำสิ
<laughs>
เดินหน้าก่อน
ฮะ
เดินหน้า
ยกมือหน่อย
นี่อะไร
เนี่ยนั่งยกมือหน่อย นี่
ลม
ไม่มีที่แปะแล้วนะนี่ ติ๊กเกอร์รถ ดินด่วนครับ
มีข้างๆอีกไง
ตอนนี้จะเอาไปไว้บ้านผมนะครับ
ไปบ้าน
เพราะ สัญญากันแล้ว ไม่มีแล้วว่าเล็กไม่เอาเล็กจะเอา โอ้ไปดูใครขับนี่ นนท์สอง เสร็จแล้ว ผมไปติดสติ๊กเกอร์ให้รถพี่อยู่
ฮะ
แปะสติ๊กเกอร์
ตักสักเที่ยวเอาตัก
ตักไว้ เนี่ยพี่วุฒิมา เยี่ยมเยียนทีมงานครับวันนี้ ไม่ได้เจอหน้าพี่วุฒิ3 ปีแล้วครับ
3 ปีหรอ
<laughs> กว่าจะมาก็ นาน ฝุ่นตลบอบอวน
ในการลองถ่าย
มาดูน้องนนท์ตักครับลีลา เอาเกงเมียมาใส่อีกแล้ว
เก่งผม
ฮะ
เก่งผม
ใช่ไหม
มันผู้ชายแต่ก่อนนี่มันกำลังฮิตไงกระเป๋าอยู่ข้างหน้าเอาโน่ แต่ก่อนนี่มันกำลังฮิตไงกระเป๋าอยู่ข้างหน้าน่ะ
ก็
มาครบทีมนะครับต้อมบอกว่าเพิ่งตื่น สงสัยว่าปั่นสล็อตทั้งคืนเนี่ย
เพิ่งตื่นใช่ไหม โอ้เร่งเครื่องแล้วว้า นี่ก็ไปคันแล้วครับทีมงานอยู่ติดกันครับ โหใส่เต็มกล่องเลย โอ้ร้อนนะมันเนี่ยเนาะ
วันนี้ไม่ร้อนเลย
ร้อนจริง
เมื่อวานนี้ไม่ค่อยร้อนเด้
<laughs> มีอะไรบ้าง
ผมว่าแบงค์ขากล้อง
ฮะ ว่า
ก็สายพาน ปัง ลูกศิษย์พระด้วย
บอก โอ้ไปวัดดิ <laughs> ไม่อยู่อะไรนี่ไปวัด
ไปแล้วนี่นะก็ ทำบ๊ายบาย
พังอีกแล้วนะ
น้ำมันซึมออกตลอดเนาะ
เต็มแน่นอนอ่ะวันเนี้ย
นี่ก็ดูเนี่ย มันซึมออกตลอด ดูว่าแป๊บเดียว นี่มันทะเลเลยนะ
ทะเล อันดามัน โอ้ได้เสื้อสวยนะนี่ ดูครับ ชูลูกอีสานแบ็คโฮซิ่ง นี่ใส่ไม้โท พิษ
ว่า
<laughs> ต้องไงไม้แต่คู่
เนี่ย
เออ
ไม่ได้เนาะ
น้ำมันอะไรเยอะ
วันนี้อาจารย์ชูสบายครับ มีคนขับสองคน
สบายไหม ผมไม่ซีเรียสเลย <laughs> ใครมาผมยัดหมด <laughs> พี่วุฒิมาอย่างงี้ ดินด่วนมาผมบอกปวดท้อง
ผู้น้ำเยอะมาก
เพราะสระตัวเนี้ยจะมาแห้งฝั่งเนี้ยเวลาสูบก็เลยขุดเอียงให้
ใช่ไหม
ครับสำหรับทีนี้ก็ bye bye ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชูลูกอีสานแมคโครซิ่งนะครับ
เด็กจริงครับ <laughs>
<laughs>